วันนี้ขอแนะนำมาเด้อจ้ะ เมนูลูกชิ้น ทายในอยซิลูกชิ้นอะไรติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก ลูกชิ้นปลาสวายทำเองกับมือไม่มีขายที่ไหน <laughs> โพดโพกโม่บักแตง อันนี้คือถั่วเด้อกินถั่วก่อนย้อมใจ ถั่วเซนมจ้ะ ย้อมใจ ถ้าใครอยากลดน้ำหนักนะคะ ขอเมนขอแนะนำเมนูลูกชิ้นปลาสวาย กินคำสองคำแล้วก็ คุณจะไม่อยากอะไรเลย <laughs> เดี๋ยวค่ะจะ ซิมให้ดูนะคะ อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ผดพวกบักโม่บักแตง ทำเองกับมือนะคะ ลดได้แน่นอนเมื่อคุณกินลูกชิ้นปลาสวาย เดี๋ยวนะคะจะกินให้ดูนะคะ อืม กินสองคำแค่นั้นแหละค่ะ แล้วคุณก็จะหยุดกินเอง มันแสบเปิดโพกหม้อแตงนะ อยากให้ลองชิมค่ะ ลูกชิ้นปลาสวาย สองคำพอเด้อ อืม แซ่บบ่ ขอปิดวงเล็บ ไว้ ในใจก็แล้วกัน เอ็ม ลูกชิ้นปลาสวาย สองคำอิ่ม ถ้าลดหุ่นนะ ให้กินแต่มันนะแต่ว่าคำเดียว แค่นี้ก็พอทั้งวันเราไม่อยากกินอะไรอีกเลย แนะนำ ลูกชิ้นปลาสวาย ที่แรกข้อยก็ปั้น น้อยๆอยู่จ้ะ แล้วก็มันนานแล้วข้อยก็ปั้นก้อนใหญ่ๆอันนี้เวฟเสร็จเรียบร้อย เก็บกินได้ ปีหนึ่งก็ไม่รู้ว่าจะหมดหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่ามันแซ่บโพดโพบักโมบักแตง กินต้มถั่วกับนมดีกว่า ทักทายกันทุกวันนะคะ love love คิดถึงเพื่อนทุกคนนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาก็กดติดตามให้หน่อยนะคะ อยากมีเพื่อน love love